สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 38 ของมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้เวลา 8:53 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเฉลิมพระบารมี 50 ปีแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เขตห้วยขวางทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 38 ของมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ปริญญาสากิยลักษณ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมทั้งพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่กรรมการบริหารมูลนิธิหัวใจในการนี้ด้วย สำหรับวาระการประชุมในวันนี้ประกอบด้วยเรื่องต่างๆอาทิการรายงานการจัดกิจกรรมของมูลนิธิประจำปี 2562 การติดตามการดำเนินงานตามแผนงานมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยประจำปี 2563 และการพิจารณาแผนงานประจำปี 2564 เป็นต้น ทั้งนี้มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นองค์กรที่ส่งเสริมการป้องกันและรักษาโรคหัวใจและโรคอื่นอันจะนำอันตรายหรือความพิการมาสู่หัวใจพร้อมทั้งส่งเสริมการเผยแพร่ความรู้ความสามารถแก่แพทย์พยาบาลและผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับหัวใจอีกทั้งสนับสนุนการวิจัยเกี่ยวกับหัวใจโรคหัวใจการป้องกันและรักษาโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังร่วมมือกับสถาบันอื่นทั้งในและนอกประเทศเพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเพื่อสาธารณประโยชน์อื่นโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง